แคว้นวายุครามสามารถถูกทำลาย และคงไว้โดยปราศจากความอัปยศเท่านั้น พวกเจ้า มีใครต้องการยอมจำนนอีกไหม
เราขอสาบานว่าเราจะต่อสู้กับแคว้นเทพหงสาจนตายกันไปข้างหนึ่ง
เราจะต่อสู้กับแคว้นเทพหงสาจนตายกันไปข้างหนึ่ง
ดี แม่ทัพเฟิง ข้าขอสั่งให้ท่านนำกองทัพของท่าน มุ่งหน้าไปยังทิศใต้ เตรียมการซุ่มโจมตีที่หุบเขาพันอสูร และเอาชนะกองทัพเทพหงสาให้จงได้
ตามพระบัญชาพะยะค่ะ เออ ทูลกระหม่อม คราวนี้เราจะต้องผ่านเทือกเขาดาบสวรรค์ ท่านต้องการให้เราขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านดาบสวรรค์อีกครั้งไหม
หนึ่งพันปีก่อน บรรพบุรุษของแคว้นวายุคราม และหมู่บ้านดาบสวรรค์ สาบานจะอยู่และตายร่วมกัน แต่วันนี้ ในตอนที่แคว้นวายุครามเผชิญวิกฤต พวกเขาเพิกเฉยต่อคำร้องขอความช่วยเหลือจากเราถึงเก้าครั้ง ตอนนี้พวกเขาต้องการที่จะเป็นกลาง แล้วทำไมเราต้องทำให้ตัวเองขายหน้าอีกล่ะ
หม่อมฉันเข้าใจแล้ว หม่อมฉันขอตัวก่อน
ช้าก่อน แม้ว่าจะได้รับความเมตตา แต่มันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ไปยังหมู่บ้านดาบสวรรค์
นี่มัน
ความเกลียดชังของความอยุติธรรม ความเกลียดชังของความเฉยเมย จักรพรรดินีผู้นี้จะจำไว้ หากแคว้นมายุครามยังไม่ถูกโค่นล้ม แคว้นมายุครามและหมู่บ้านดาบสวรรค์จะไม่ญาติดีต่อกัน และเราจะเป็นศัตรูกันชั่วกับชั่วกัน ในตอนที่เจ้าส่งคนไปที่หมู่บ้านดาบสวรรค์ เจ้าไม่ต้องมองหาใคร เจ้าแค่พูดว่า ม้วนกระดาษนี้ตกอยู่ที่ตีนเขา ไม่ว่าแคว้นวายุครามจะคงอยู่หรือไม่ จักรพรรดินีคนนี้จะไม่คืนคำ ข้าเป็นบุตรสาวของจักรพรรดิแห่งแคว้นวายุคราม และเป็นภรรยาของหยุนเช่อ ต่อให้ข้าตาย ข้าจะไม่ทำให้ชื่อเสียงของตระกูลและสามีเสื่อมเสีย นี่เป็นเวลาเจ็ดวันแล้ว และเจ้ายังไม่สามารถเปิดประตูได้อีกนะ หยุนเช่อ ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเจ้างั้นหรอ
ข้าทำได้หรือไม่ เจ้ายังเห็นไม่ชัดอีกหรอ
น้อย กล้าต่อปากต่อคำต่อหน้าองค์หญิงคนนี้เชียวหรอ
ฮิฮิฮิ
เจ้าหัวเราะทำไม เจ้ากำลังมองอะไรอยู่กัน
ไม่ใช่ความผิดข้านะ
เจ้า
เออ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ